สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สามสิบเก้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สามสิบเก้า โดยมีระเบียบวาระประชุมเรื่องต่างๆอาทิการตั้งกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการแทนผู้ที่ครบกำหนดตามวาระการขออนุมัติประกาศนียบัตรหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไปการรักษาเบื้องต้นและสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยแผนยุทธศาสตร์ศูนย์บริการการพยาบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติการศูนย์บริการการพยาบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือกกรรมการซื้อหรือเห็นว่าที่จะให้
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระวโรกาสให้นักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทยและนักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามโดยประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันรวม แปดร้อยสิบเก้า คนใน สี่สิบ ชนิดกีฬา โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทและพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่
ขอแสดงความชื่นชมด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมเข้าแข่งขันกีฬาซีเกมส์ซึ่งนับเป็นเกียรติสูงสุด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งทั้งหลายคงจะได้อุตสาหะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในด้านร่างกายจิตใจและการวางกลยุทธ์ต่างๆในการแข่งขันเมื่อได้ลงสนามแข่งขันแล้วจึงขอให้ทุกท่านได้แสดงความสามารถความเชี่ยวชาญและไหวพริบสติปัญญาตามที่ได้ฝึกฝนมาพร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าถึงความจริงใจและน้ำใจนักกีฬาซึ่งมีอยู่เต็มเปี่ยมเพราะไม่ว่าจะได้รับชัยชนะในการแข่งขันหรือไม่ก็ตามทุกท่านก็จะได้ภาคภูมิใจว่าได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่และได้ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยอย่างสมบูรณ์อีกทั้งจะได้รับการยอมรับยกย่องจากคู่แข่งและผู้ชมทั้งหลายซึ่งนับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่ากัน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา แปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ผู้แทนพระองค์ปล่อยโคหนึ่งคู่ในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริที่กรมปศุสัตว์จัดถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติโดยผู้ได้รับคัดเลือกให้นำโคไปเลี้ยงได้แก่นายประจักษ์รักษาศรีเกษตรกรจากตำบลชมพูพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนให้มีโคไว้ใช้แรงงานเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและมีโอกาสขยายพันธุ์ในอนาคต จากนั้นผู้แทนพระองค์ปล่อยนกปลดนกปลอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด เก้า ชนิดที่กรมประมงจัดถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทพาปลาโผงและปลากระโห้จำนวน สี่แสนเก้าหมื่น ตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันอยู่ระหว่างทรงศึกษาต่อณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโดยสนพระทัยด้านการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์และสนพระทัยด้านการศาสนาซึ่งทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยได้เสด็จไปทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนอกจากนี้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านงานจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกณตำหนักอรุณพระราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์การประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระอาทิ รายงานงบรายรับรายจ่ายเงินศาสนสมบัติกลางและฐานะการเงินศาสนสมบัติวัดรายงานการขออนุญาตตั้งวัดการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิจารณาการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดต่างๆการจัดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติวันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการจัดงานวันอัฐมีบูชาและการเข้าร่วมโครงการนำร่องเพื่อจัดทำแผนที่ศาสนสถานองค์การพันธมิตรหลากอารยธรรมแห่งสหประชาชาติ ต่อจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารฝ่ายบรรพชิตมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรสาธารณกุศลซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บดอกผลจากทรัพย์สินของมูลนิธิในการจัดบำรุงและอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมและส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ถาวรเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ทั้งกับบริหารจัดการทรัพย์สินซึ่งผู้มีจิตศรัทธาบริจาคถวายหรือตั้งเป็นทุนมูลนิธิไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นการสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสที่ทรงบุกเบิกก่อตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัยเพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธธรรมตามพระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี วันนี้เวลา เก้านาฬิกา ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและคณะกรรมการมูลนิธิเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีโดยมีนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับ โอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นในแต่ละประเภทตามโครงการยุพราชบันดาลใจจำนวนแปดคนและองค์กรผู้สนับสนุนงานของโรงพยาบาลและได้เชิญถุงของขวัญพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยมีพยาบาลหอผู้ป่วยในสี่หอได้แก่หอผู้ป่วยชาย หอผู้ป่วยหญิงหอผู้ป่วยเด็กและหอผู้ป่วยหลังคลอดเป็นผู้แทนรับมอบ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเดิมเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารและเสี่ยงภัยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งอาคารสถานที่บุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงการขยายพื้นที่ของโรงพยาบาลจากมีเนื้อที่เพียงไม่กี่ไร่ปัจจุบันมีพื้นที่กว่า สี่สิบสี่ ไร่ด้วยกำลังศรัทธาของประชาชนทำให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีสามารถรองรับผู้ป่วยในได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ในการนี้องคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมกิจการ กิจกรรมงานกายภาพบำบัดและงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลจากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีร่วมพัฒนาชุมชนหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพณชุมชนสะพานม้าเฉลิมพระเกียรติตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีประมาณหนึ่งกิโลเมตร องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการฝายทดน้ำบ้านรางเข้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ที่โรงเรียนวัดทุ่งมะสังมิตรภาพที่ เก้า อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะอนุกรรมการไปประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการฝายทดน้ำบ้านรางเข้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองกุ่มอำเภอบ่อพลอยเป็นหนึ่งในสี่โครงการของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยตะเพินอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริแก่กรมชลประทานและสำนักงานกปร.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ให้พิจารณาวางโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยตะเพินจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีโดยก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่บริเวณตอนบนของห้วยตะเพินในเขตพื้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีและอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมสร้างฝายทดน้ำทางด้านท้ายน้ำอ่างเก็บน้ำในลำน้ำสายนี้เป็นระยะระยะรวมทั้งก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของห้วยตะเพินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งและบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝน โดยกรมชลประทานสนองพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำตะเพินขนาดความจุ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับโครงการฝายทดน้ำบ้านรังเคพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินงานไปแล้วร้อยละ ห้าสิบสาม ซึ่งสำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างงานบ้านพักข้าราชการงานรั้วลวดหนามงานถนนลูกรังงานถนนคอนกรีตเสริมเหล็กงานติดตั้งแทงน้ำขนาดความจุ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรสูง สิบห้า เมตรและงานขยายเขตจำหน่ายระบบไฟฟ้าส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารฝายทดน้ำและอาคารประกอบสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำความยาวประมาณ สิบสาม กิโลเมตรและขยายงานเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าเข้าสถานีสูบน้ำเมื่อก่อสร้างและเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะสามารถช่วยส่งน้ำในพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่โดยเกษตรกรสามารถสูบน้ำด้านเหนือฝายทดน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้เองรวมทั้งสามารถป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่การเกษตรจำนวนร้อยครัวเรือน องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดเลย วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ในการที่องคมนตรีรับฟังบรรยายการสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูฐานสมรรถนะของคณะครุศาสตร์เพื่อสร้างบัณฑิตครู สิบเจ็ด สมรรถนะที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตที่กระทรวงศึกษาธิการจะประกาศใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะในสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้รับฟังกลยุทธ์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะอื่นๆได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะวิทยาการจัดการพร้อมทั้งรับฟังแผนการดำเนินโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยการบริการกระบวนการของวิศวกรสังคมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มุ่งสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะการสื่อสารทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นและทักษะการสร้างนวัตกรรมซึ่งล้วนแต่เป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและการทำงานในทุกสาขาอาชีพในอนาคตของนักศึกษา ในโอกาสนี้องคมนตรียังเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดการพัฒนากิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ต่อจากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัยระดับประถมศึกษากับห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์และศิลปะของคณะครุศาสตร์ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยให้การศึกษาส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงทำการสอนวิจัยและให้บริการวิชาการแก่สังคมปรับปรุงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยีทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมผลิตครูและส่งเสริมวิทยาฐานะครูรวมทั้งการมีส่วนร่วมในการจัดการบำรุงรักษาการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ประเทศ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal office ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ